จ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า อย่าโดดนะ แล้วพี่ๆมาดูผลงานนายข้าวจี่ไปไหน ดูตีนดิ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ไปขุดหยังกับบ่ฮู้นี่ หึ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไปใส่เบื้องหน้าดู ใส่เบื้องหน้าดู เบื้องหน้าดู จี เดี๋ยวต้องเอายา เนกกาดให้กินแล้วเนี่ย เนกกาดเอาอยู่นะครับ ปรสิตทั้งหลาย เอาเข้าไป เอาเข้าไป อยากให้เห็นหน้าจังเลย เอา เขารู้ว่าเขามีความผิดอยู่ตอนนี้ เขาก็จะหลบกล้อง เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปถ่ายข้างหน้าให้ดู จี พี่จี ดูตีนครับ ดูตีนไว้ก่อนนะครับ ไปกินขนมดีกว่า ใครจะกินขนมวะ ใครจะกินขนมวะ ไปล้างตีนปะ ล้างตีนล้างหน้าปะ โอ้ย มันเป็นน้ำค้างตอนกลางคืนนะครับ แล้วมัน ติดกับต้นหญ้าต้นอะไร อันนั้นก็เป็นหลุมตรงข้างหลังอ่ะ เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายไม่ทัน ตอนที่ขุดหลุม นี่ตีน ตีน ไปล้างตีนไป ไป อย่าซิดไหมล่ะ ไปละ ตามพี่แผนไปละ ตรงนี้เป็นบ้านเก่า จะทุบทำใหม่ ตรงนี้ก็กำลังเอาดินมาถมนะครับ ซูมไป เนี่ย มาดู ใครว่าพี่จีไม่ดื้อ ใครว่าพี่จีขี้เซาอย่างเดียว ไม่ใช่แล้วนะครับ พี่แผน ขุดหลุมก็เป็นเด้อ จองคิวอาบน้ำ อาทิตย์หน้าไปอาบน้ำเลย วันอาทิตย์หน้าไปอาบน้ำเลย ขอตัวพาข้าวจี่ไปล้างเท้าก่อนนะครับ จับนายข้าวจี่ไปล้างเท้าล้างหน้าก่อนนะครับ ดื้อมากเลยเนี่ย จักหายัง ไปแล้วนะครับ พี่ๆไปจับข้าวจี่ พาข้าวจี่ไปล้างเท้าก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปไปล้างเท้าเลยเร็ว